ได้ยินมาว่าต่อไปนี้เราจะมีที่ทิ้งขยะแบบใหม่ หน้าตาจะเป็นยังไงกันนะ ชักตื่นเต้นแล้วสิ แต่เอ๊ะ จะต้องแยกยังไงกันนะ พี่สิงห์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
น้องลีโอจะมาทิ้งขยะใช่ไหมล่ะ ต่อจากนี้ไปการทิ้งของเสียของพวกเราชาวสิงห์จะต้องแยกประเภทก่อนทิ้งทุกครั้ง ด้วยวิธีนี้จะช่วยให้เราใช้ทรัพยากรอย่างมีค่าสูงที่สุด และยังเป็นการอนุรักษ์โลกของเราด้วย เดี๋ยวพี่สิงห์จะอธิบายวิธีการแยกของเสีย ทิ้งลงในถังแบบใหม่ทั้งสิบประเภท ต่อจากนี้ไปให้ฟังนะ ตอนนี้เรามีการคัดแยกของเสียในสำนักงานทั้งหมดสิบประเภทได้แก่ ถังหมายเลขหนึ่งของเสียทั่วไป หมายถึงของเสียกลุ่มที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลหรือใช้ซ้ำได้ ต้องส่งกำจัดอย่างถูกวิธีเท่านั้น
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงมีแก้วพลาสติกกับถุงใส่ของกินในนี้ด้วยล่ะ ไม่เอาไปรีไซเคิลหรอ
ถ้าเป็นของเสียที่เลอะอาหารแล้วอ่ะจะไม่สามารถไปรีไซเคิลได้นะ ต้องทิ้งในถังของเสียทั่วไปหมายเลขหนึ่งเท่านั้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ถังหมายเลขสองกระดาษทั่วไป หมายถึงของเสียประเภทกระดาษอื่นๆที่ไม่ใช่กระดาษ เอ สาม และ เอ สี่ ที่ใช้กันในสำนักงาน ถังหมายเลขสามพลาสติก หมายถึงของเสียพลาสติกทั่วไปที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่ยังสะอาดอยู่
ถ้าอย่างนั้นเราเอาพลาสติกที่ใส่อาหารแล้วไปทำความสะอาดเพื่อส่งรีไซเคิลได้หรือเปล่านะพี่สิงห์
ส่งรีไซเคิลได้เลยถ้าสะอาด อย่าลืมเช็ดให้แห้งก่อนทิ้งลงถังด้วยนะ น้องลีโอ ถังหมายเลขสี่ขวด พี อี ที เป็นถังสำหรับทิ้งขวดพลาสติกชนิด พี อี ที เท่านั้น ดูที่สัญลักษณ์ พี อี ที ที่ขวด ถ้ามีสัญลักษณ์นี้ก็ทิ้งลงในถังนี้ได้เลยอ้อถ้ายังดื่มน้ำในขวดไม่หมด ก็อย่าลืมเทน้ำออกก่อนทิ้งกันด้วยนะ
บนขวดน้ำดื่มสิงห์ของเราก็มีสัญลักษณ์นี้นี่นา งั้นก็ทิ้งแล้วนะ
ถังหมายเลขห้ากระป๋องอลูมิเนียมสำหรับกระป๋องเครื่องดื่มที่ทำจากอลูมิเนียมเท่านั้น ถังหมายเลขหกกระป๋องเหล็กและอื่นๆสำหรับกระป๋องอื่นๆที่ไม่ใช่อลูมิเนียมและเศษโลหะทั่วไป
เอ๊ะ แล้วเราจะแยกกระป๋องหมายเลขห้ากับกระป๋องหมายเลขหกยังไงกันนะ
จำง่ายๆว่ากระป๋องอลูมิเนียมส่วนใหญ่จะเป็นกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมทิ้งลงในถังหมายเลขห้าส่วนกระป๋องแบบอื่นๆเช่นกระป๋องอาหารกระป๋องผลไม้นมกาแฟพื้นผิวจะหนากว่าแบบอลูมิเนียมทิ้งลงในถังหมายเลขหกได้เลยจ้า ถังหมายเลขเจ็ดขวดแก้วสำหรับขวดแก้วและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแก้ว ถังหมายเลขแปดของเสียติดเชื้อสำหรับทิ้งอุปกรณ์ทางการแพทย์พลาสเตอร์ยารวมทั้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเราจะเอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีเพื่อสุขอนามัยของพวกเราทุกคน ถังหมายเลขเก้าของเสียอันตรายเป็นกลุ่มของเสียอันตรายที่มีสารเคมีอันตรายเป็นส่วนประกอบต้องส่งกำจัดอย่างถูกวิธีเท่านั้น ถังหมายเลขสิบเศษอาหารสำหรับทิ้งเศษอาหารเพื่อนำไปทำปุ๋ยหรืออาหารสัตว์ และเรายังมีลังกระดาษสำหรับใส่กระดาษ เอ สาม และ เอ สี่ ที่ยังมีสภาพดีอยู่ เพื่อนำไปรีไซเคิลหรือใช้ซ้ำ เพียงเท่านี้เราก็แยกของเสียเป็นหมวดหมู่ เพื่อนำไปจัดการต่อได้ง่ายขึ้นแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ ทีนี้ก็แยกของเสียได้ถูกต้องแล้ว ว่าแต่ของเสียที่แยกลงถังแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันหรอ
เมื่อของเสียถูกแยกเป็นหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว ของเสียที่รีไซเคิลได้ก็จะถูกนำไปรีไซเคิลเพิ่มมูลค่า ส่วนของเสียที่ต้องกำจัดก็จะถูกนำไปกำจัดด้วยวิธีที่เหมาะสม ตามแต่ละประเภทยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอง ต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดค่าใช้จ่ายองค์กร ด้วยการรีไซเคิลของเสีย นำสิ่งที่ยังใช้ได้ไปใช้ซ้ำ แล้วยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย
อย่าลืมว่าสิงห์อย่างเราเป็นราชาแห่งป่า บ้านของเราก็คือโลกใบนี้ จึงต้องช่วยกันดูแลบ้านของตัวเอง ให้สะอาดและยั่งยืน
การแยกขยะให้ถูกต้องเป็นจุดเริ่มต้นของความยั่งยืนทั้งในองค์กรและโลกของเรา ช่วยกันแยกขยะตั้งแต่วันนี้ไปด้วยกันนะ ชาวสิงห์ช่วยกันมันกว่า
ชาวสิงห์ช่วยกันมันสกว่า